กินเร็ว
สาววุ้นกิน
กินเร็วกินข้าวก็เถอะเร็ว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 
<laughs>
เร็วเร็วเร็ว
จับมาถึก <laughs> จับไปโดน
เอ้ย
เออ
กินไป กินนะคุณ
ผลไม้เหลือเยอะนะคะเหลือสามร้อยหกตะกร้านะคะ เฮ้ยทำอะไร
อืม
ทำอะไร
นอนแล้ว
ทำอะไร <laughs> ดูขาเขาค่ะ ทำอะไร จะปีนออกโรงเรียนเหรอ เอ้ย แฮ่ เท้าแก้มปอง
เป็นไทยเป็นกันเป็นลูก เจ้าที่หนังเยอะ
เอ้ยเราก็ไปอยู่ตรงสแตนนะคะนี่ ผลไม้เหลือเยอะนะคะ ผลไม้เหลือเยอะนะคะสามร้อยหกตะกร้านะคะ ช่วยน้องพลายและรักด้วยนะคะ สวัสดีครับพ่อแม่ช้างทุกท่านครับสวัสดีค่ะ นี่ สวัสดีค่ะน้องแม่วันนี้แม่อันไปไหนคะ ไม่มาไลฟ์สดเลย แม่อันไป ซื้อของนะคะ ต่อต่อจ้ะค่ะ
เว้ยโอ้หนักเลย อ่ามันแดงฝรั่งฝรั่งอันนี้แดง
สวัสดีจ้าน้องแม่สวัสดีค่ะ ผลไม้ยังเหลือเยอะเลยนะคะนี่
มันแดงปิดไฟซะปิดปิดไฟซะ
น้องแม่สู้ๆช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ ช่วยน้องแม่อุดหนุนด้วยนะคะ ดูน้องแก้วตาค่ะ น้องแก้วตาของเรา เฮ้ <laughs> เลิศรักทำไร เชิญอุดหนุนน้องแม่ด้วยนะคะ
แม่ตักให้เดียวมัน
สาวอุ้มค่ะ วันนี้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สองสามสี่สิบห้าสิบห้ากับแม่แป้งนะคะ บุญชูไปอาบน้ำแล้วค่ะ ดูเวลาค่ะทำอะไร น้องแม่จะสู้ลูก <laughs> พี่เดือนจะโดนทำอะไรด้วยค่ะ <laughs> วันนี้พี่อ้นไม่อยู่แม่อันไม่อยู่พี่แม่ต้องไลฟ์เองนะคะ วันนี้พี่แม่จะหารายได้ค่ะ หารายได้ ตนเองค่ะ สวัสดีทุกแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เด็กๆมากัน เยอะเลยนะคะ นี่ก็ น้องน้าเล่นอะไร น้องน้าเล่นอะไร ไปดูน้องแก้วตาค่ะ น้องแก้วตาค่ะ อุ้ยน้องแก้วตานอนแล้ว นอนเล่นอะไร น้องแก้วตานอนเล่นอะไรนะ <laughs> เอ้ย เอ้ย นี่ไง น้องแก้วตาค่ะ นอน โอ้ โอ้ เสกทรายแล้วเหรอ โอ้เดินรัก เดินรักทำอะไร เงียบจังเลย สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ เดินรักแป้งยังติดหูอยู่เลยค่ะ เงียบจังเลย <laughs> สวัสดีตอนบ่ายจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ ดีแท็ก ดีแท็ก วี สิบ สิบเอ็ดด้วยนะคะ กินเที่ยวกันหรือกินข้าวเที่ยงกันหรือยัง ยังนะคะ พี่ตุ๊ก ค่ะ พี่ตุ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องแม่ สวัสดีค่ะ อุ้ยเดี๋ยวรักนอนแล้ว จะไม่วัน จะพักจัน <laughs> เดี๋ยวรักนอนแล้วค่ะ โบกไม่มีผลไม้ให้ให้ฉันกินเดี๋ยวจะนอนรอ <laughs> เดี๋ยวรักบอกนะคะ พี่อ้นไปไหนล่ะ พี่อ้น พี่อ้นอยู่บ้านนะคะ ยังยังไม่กลับมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ จะรักเล่นแล้วค่ะ คุณบุญก็เดินวนแล้วค่ะ วันนี้มาเรียนกี่เชือกคะ สิบห้าเชือกกับแม่แป้งนะคะ สิบห้าเชือกนะคะ พี่อ้นไปไหนน้องแม่ พี่อ้น ไปงานบวชเพื่อนเมื่อวานนะคะ ก็วันนี้ยังไม่เห็นกลับมาเลยนะคะ เมื่อวานดูข่าวช้างโดนต้นไม้หักทับตายทั้งสามตัวน่าสงสารมาก ค่ะ ผลไม้เรายังเหลือสามร้อย หกตะกร้านะคะ แม่แม่ช่วยอุดหนุนน้องแม่หน่อยนะคะ อุ้ยบุญชูนอนแล้วค่ะ บุญชูนอนเล่นรอแล้วค่ะ แล้วเรากำลัง กำลังปลุกเสกค่ะ แล้วเรากำลังปลุกเสกค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมของช่องพลายเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ อืม เปล่ารู้ จะรักดื้อไหมน้องแม่ ดื้อเป็นบางครั้งนะคะตอนเขาสนุกนะคะเขาจะดื้อค่ะ ก็ โดยรวมแล้วก็ไม่ดื้อนะคะแต่ก็ดื้ออยู่นะคะ <laughs> เงียบจังเลยวันนี้ เป๊ะเป๊ะ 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 เอาหนักไปเรื่อยๆ เอาเย็นๆเด้อ แม่แม่ผลไม้ยังเหลือสามร้อยหกตะกร้านะคะช่วยอุดหนุนน้องแม่หน่อยค่ะ แม่เก้าอี้ น้องกระแม ป้าถามหน่อยถ้าช้างตัวเมียของเรา นำไปทับแล้วมีลูกจน เดินได้ต้องจ่ายค่าน้ำไปเท่าไหร่ อันนี้ต้องถามพ่อนะคะ นี่น้องแม่ก็ไม่รู้ค่ะ ไม่ใช่ เพราะ นี่ เอฟซีถามว่ากะละแมป้าถามหน่อยถ้าช้างตัวเมียของเรานำทับนำไปทับ แล้วมีลูกจนได้ จนเดินได้ต้องจ่ายค่าน้ำเชื้อเท่าไหร่
แสนหนึ่งหมื่น รวมหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
รวมทั้งหมดก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะคะ พ่อบอกนะคะ แม่แม่ทำไมเงียบจังเลยคะดูดูน้องดาว
บอกไม่ได้
ดูน้องดาว ไม่ได้กินผลไม้ผมก็หยอกกันนะครับ เออกัดปากกันอีกแล้วนั่น กัดมือกันอีกเด้อ เออเออเออ เลิศ ครั้งที่สองแล้วนะเนี่ย เครียดแล้วค่ะเครียดไม่มีกิน แม่แม่ช่วยน้องแม่หน่อยนะคะ หนึ่งตะกร้าต่อตะกร้าก็ยังดินนะคะ จะจบปากกันอีกไหมมองหน้ากันค่ะ ดูมองหน้ากัน เออ เออ เงียบเลยแม่บอล เงียบเลย เงียบ <laughs> จ้า ดูดูน้องดาวค่ะ แม่แม่ช่วยน้องแม่ด้วยนะคะ นี่น้องดาวก็รอแล้วค่ะ พี่ปีใหม่ก็เดินแล้วค่ะ อืม นี่ไง เออ เอ้ย เอ้ย นี่แน่ เออเออพี่แม่ พี่ปี พี่ปีใหม่นะอย่าทำน้อง <laughs> ว่า
กินไหม กิน มันมีไอติมเป็นยังช็อกโกแลต มี ก็บ่มีกูสิไปโกกไหม
สวัสดีแม่แม่ร้อย
เสียเงิน
ห้าสิบท่านนะคะ
ต้องโคกอะไร
ขอสวัสดีนะคะ เอ้ยเอ้ย
เราแข็งไทยเนี่ย แม่ไทย
สวัสดีแม่แม่ด้วยนะคะ
ว่าสิกลับบ้านของอาตอมด้วยบ่
ดาว เฮ้ย นี่ไงนี่แน่ สวัสดีค่ะน้องแม่ สวัสดีค่ะ อืมคุณดาวสักลายให้พี่ปีใหม่ค่ะ อ้าวพี่ไม่พี่ปีใหม่ไม่ยอม เอ้ย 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 นี่ไง นี่แน่ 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 <laughs> นี่ดูดาวได้เหรอ เอ้ย นี่แน่ เออ เออ เอ้ย เอ้ย เฮ้ยจุ๊บกันแล้วค่ะจุ๊บแล้ว จุ๊บแล้ว เอ้ย นี่ไง นี่แน่ ทำไร ทำไร จุ๊บกันด้วย เอ้ย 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 เอาเป่าปาก เป่าใส่กันค่ะ เอ้ย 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 เออ
แล้วช่างจะเป็นที่สีกินนี่ หยาง
แม่วอนแม่วอน แม่วอน มีไผสิไหลต่อบ่ มีไผสิไหลต่อบ่
ลองลองพักปีไหมพักปีไหมลูก
ก็ ต่อในช่องทาง พังปีใหม่นะคะ
ต้องไปนั่งเนี้ย
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องพลายเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ
เร็ว
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจของครอบครัวพลาย เลิศลักษณ์นะคะก็ขอขอบคุณค่ะ
โอ้ยมา
อย่าลืมไปติดตามช่องพังปีใหม่นะคะ
ว่าเหี่ยวมีเพื่อนคืออะไร